เอ้ย อ่า ฮ่า ฮ่า มาลาเท่ง เลยไปยกลังไอ้กาแฟมาวางข้างหน้าเลยดิกาแฟมาโคน่า
อ้าว เมื่อกี้ยกจากข้างหน้าไปข้างหลังนี่เอาข้างหลังไว้ข้างหน้าอีกแล้ว
ก็ได้ไม่เป็นไรว่ายกเองก็ได้โอ้อยากได้ลูกเขยที่ขยันขยันเว้ยไม่ได้อยากได้ลูกเขยที่ขี้เกียจเว้ย
ก็ได้ก็ได้
โอ้โห
ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่แหละซอยนี้แหละ
น้องสาว มีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ
อุ๊ย
ปากสั่นปากสั่นนะ
อยากให้พี่ช่วยโมอะไรให้หน่อยอะค่ะ
โมอะไรเหรอจ๊ะ
โมให้เป็นผู้หญิงมากกว่านี้อะค่ะ
เฮ้ย นี่แปลว่า เฮ้ย
ตบบ้า
ฮะไอ้ซอง
อะไรวะฮะ
ช่างใหญ่
สวัสดีครับเฮีย
นายช่างใหญ่สวัสดีครับโอ
ครับผม้
เป็นหนุ่มไม่นั่งเป็นนายช่างใหญ่แล้วน่านับถือหวักดีอีกทีหนึง ชื่นชม
เฮียผมไม่ได้เป็นช่างใหญ่หรอกครับผมเป็นช่างชื่อใหญ่ครับไม่ใช่ช่างใหญ่
โอ้โห แล้ว มีความรู้แค่ไหนว่าจะมาซ่อมไอ้เครื่องของโบราณของว่าเนี่ยโอ้ยกไปเก็บดีกว่าเว้ย
เดี๋ยวเฮียนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วนี่เขาทั้งตระกูลเลยนะ
เป็นช่างเหรอ
ซ่อมของเก่า
ฮะ
ฉันนะไม่เท่าไหร่นี่เก่งกว่าฉันเยอะ ให้เขาจัดการแล้วกัน ฝากด้วย
ได้พี่
ทางเนี้ยนะคือปัญหามันมีอยู่ว่าไอ้ตัวสปีกตัวเนี้ยไม่ค่อยดีมันหลม
ไม่มีปัญหาเฮียแต่ถ้าว่าขอดูใกล้ๆหน่อยเถอะเฮียโอ้โห เฮียนี่มัน เครื่อง Audio Vox 940 M1 ด้วยนะเนี่ย Limited Edition เลยนะเฮียปี 1940 เลยนะเนี่ย เท่าที่ผมรู้มานะเฮียเขาผลิตมานะทั่วโลกมีอยู่200เครื่อง
ถูกต้อง
แต่ในประเทศไทยเราอ่ะมีอยู่20เครื่อง แถวเนี่ยมีอยู่2เครื่อง อยู่กับเฮียบูนนักสะสมของเก่าเครื่องหนึ่งโอ้โห
หรือไม่ต้องพูดอะไรมาก
เฮียอย่าจับสิเดี๋ยวของพวกนี้เฮียจับซีซัวมัน
มึงรู้ดีกว่าโอ้เจ้าของนะเว้ยเฮ้ยหรือจะทำอะไรก็ทำมันเรียบร้อยว่าจะได้เอาไปขาย
ขาย เฮียขายเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ของหายากแบบนี้เหรอว่าตั้งราคาไว้ประมาณ 20,000
20,000
ตอนแรกก็ว่าจะขาย 15,000 แต่พอตั้ง 20,000 ก็มีของสู้ราคาก็กำไร
ท้องตลาดเขาขายกันตั้ง 70,000 นะเฮีย
เจ๊งมึง
เอ้ย
เจ๊งมึง เอางี้
เฮ้ยเฮียเบาๆเบาๆเบาๆ
แต่ช่าง หรือจะทำไงก็ได้ทำไงก็ได้ซ่อมให้มันดีขึ้นเหมือนเดิมนะโทรศัพท์ก็ไปไหนวะ เจ๊งมึงเฮ้ยบุ๊กเหรอคือว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับเฮียนะ
นี่น่าหลุดปากบอกไปเลย รู้งี้ซื้อไปเก็งกำไรก็ดีอะ แต่ก็ยังดีเว้ยได้ซ่อมของเก่า เอ้ย พี่
อะไร
หัวอ่านผมพังแล้วเนี่ยดูดิพี่เป็นคนทำเลยนะเนี่ย พี่ถอยมาชนผมอะ
อ้าวไอ้นี่ต่างคนต่างหันหลังชนกันแล้วรับผิดชอบกันสิวะนี่ของครั้งนี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้
มันหายากพี่รู้หรือไม่
สะพานเหล็กเยอะแยะ
มันเยอะแยะอะไรหัวอ่านมันหายากพี่นี่เฮียสงรู้นะเฮียสงด่าแน่
เฮ้ย อย่าบอกเฮียเขามันขาดเลยนะไม่ได้แล้วเรื่องเล็กๆอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวก็ พี่ก็อดแต่งงานกับลูกสาวเขาหรอกน้องหลิวอ่ะ
งั้นพี่ต้องช่วยผมหาอะไรมาเลย
สถานการณ์ซากวีรบุรุษ แต่ดูลักษณะแล้ว น่าจะโดนเฮียสงด่าเป็นชุดมากกว่าครับ ระเบิดเถิดเทิงวันนี้เสนอตอน ลื้อต้องซ่อม
ลวดก็ไม่ได้ ตะปูก็ไม่ได้ เมื่อไหร่พี่เท่งจะมาวะเนี่ย
โอ้ย
เอ้าพี่
อ่ะนี่ อุตส่าห์ไปหามานะเอา
ดีเลยพี่มากำลังจะ พี่ใช้เข็มหมุดได้ที่ไหนเรา
ไม่รู้เลยนี่ไปมาจนทั่วหมดแล้วเนี่ยของหลอดของโถมบ้านหม้อเชียงกงหลังกระทรวง
ก็ผมบอกพี่แล้วว่าอะไรมันหายากพี่ก็ไม่เชื่อผม
เออน่านี่เอาเวลาที่พูดอะซ่อมๆเข้า เดี๋ยวเฮียส่งมาเจอก็ซวยเลย ไม่น่าจะมาเกิดเหตุเลย เฮียทรงครับผมไม่รู้ไม่เห็นด้วยเลยนะครับไอ้ใหญ่มันทำคนเดียวนะมันทำเสียคนเดียวเพราะ
เอา
เฮ้ย
ทำไม
เอาอะไรมาเนี่ย
โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
เออเดี๋ยวเอาไปให้
เร็วๆนะ
เออ
พี่เท่ง แล้วไหนบอกจะช่วยกัน เมื่อกี้เห็นโบ้ให้ผมคนเดียวเต็มๆเลยนะ
ตกใจ โอ้ย
ทุกทีเลยทุกที
นี่อย่าให้ไอ้ทรงมันรู้นะถ้าไอ้ทรงรู้แล้ววุ่นเลยนะ น้องหลงหลิวเนี่ยอดกัน เออเดี๋ยวเอาไปให้นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว รีบทำเข้า เดี๋ยวไอ้ทรงมาแล้วซวยเลย
สวยอะไรวะฮะ สวยอะไรไอ้เท่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮียโต หวัดดีทำไมวะ อะไรซวยครับ
สวยอะไร
อะไร
สวยอะไร
บอก ถ้าเฮียทรงเนี่ยเอาไปขายนะรวยเลย
ใช่
รวยเลยนะเนี่ย
รวยเลยเฮียรวย
ไอ้ว่าบอก20,000นั่นนี่ก็บอกว่า 7-8 หมื่น
ยังไงก็แต่เร่งมือกันเข้าไว้อีก3
ได้ครับ
วันเขาจะมาเอา
ได้ครับเฮีย
ลืมบอกไปว่าไอ้ช่างใหญ่
ครับ
ไอ้สปิก45มันไป77มันมีเอาไว้ไอ้สปิก28 เดี๋ยวลองเล่นให้ดูว่ามัน
จะ เฮีย
โอ้เดี๋ยวมันกำลังเข้าที่เข้า
ปัญหา
ต่อรอง
ทางแล้วเดี๋ยวไปโดน15เดี๋ยวเครื่องไปอีกหรอก
อย่า ใช่ผมกำลังตั้ง
ซ่อมไปแล้วเหรอ
ผมว่านะเดี๋ยวผมจะพาไปที่ร้านอะไรนะเสียบุญใช่ไหม
เฮียบุญ
เฮียบุญใช่ไหมเขามีของเก่ามาอีกนะ
เหรอ
ยังดูไม่ครบผมดูหลังบ้านนี่บานเลยของเก่าอะ
ใช่
จริงเปล่า
อย่าไปดู
พี่เท่งพาเฮียไปดูก่อนเดี๋ยวผม
ไปเลย ไปเร็ว
จัดการจะเสร็จแล้ว
ไปดิ
มาเลยมาเลย มาเถอะนะเอ๊ะ มา
เกือบไปแล้วล่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหายเหนื่อยดีคำนี้หายเหนื่อยเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วไปหมดธุระเองกลับเลย
ใช่พี่ ครับ
เอ้
ไอ้ที่ปรับเสียงอะเรียบร้อยแล้วพี่แต่ไอ้หัวอ่านอะพี่จัดการซ่อมเองแล้วกันผมไม่ไหวแล้ว
ย โอเค เฮ้ย มานี่กันเลย เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
หัวอ่านน่ะพี่ก็ซ่อมของพี่เองอะพี่เป็นคนทำพังแต่เฮียสงให้ผมซ่อมแค่ที่ปรับเสียงนี่
อ้าวก็ไหนบอกว่ารับผิดชอบร่วมกันยังไง
ก็
ฮะ
พี่เท่งหาอะไรให้ผมไม่ได้นี่ให้ผมทำยังไงเล่า
โอ้ยพี่ก็วิ่งหายควักเลยนะมันหาไม่ได้จริงๆนี่เฮียทรงรู้ขึ้นมานะไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่สำหรับพี่นะ
ผมพยายามแล้วอะพี่
ก็ลองทำอีกหน่อยสิว่าเผื่อมันทำได้ เฮ้ยใครเปิดเพลงวะ ฮะ ลองดู ใครเปิดเพลงวะ น้อง ไอ้น้อง สาบานให้แกเป็นหวัดตายไหม
ตาเอ๋แหมรู้นะ
มานี่เลย
อะไร
มานี่
พูดดังๆที่ไม่ได้ยิน
มาปิดเทปปิดก่อน
อะไรนะ
ปิด
อ๋อ ว้าเพิ่มเสียง
โอ้ย
มาสนุกสนุก
นี่ไม่มีเวลานี่เร็ว นี่เร็วเดี๋ยวอย่าส่งมา
อะไรอ่ะ
นี่เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยทำเครื่องเสียงของเฮียซงพังเหรอ
จะพูดดังบ้าเลยนะ
อันตรายอันตรายเนี่ย
มันไม่มีอะไรมากมายนง ไอหัวเข็มเพชรอะไรเนี่ยมีพอรู้แหล่งไหม
ไอ หัวอ่านเนี่ยหัวอ่านพี่มันเป็นเข็มอ่ะเข็ม
หัวอ่านเข็มพวกเข็ม
อะไรอ่ะ เข็มเล็กๆของหัวอ่านมาเหรอ หน้าปากซอยไงร้านไอ้ใหญ่ฮะ
โอ้ยดูที่คิดตั้งนาน
คิดมากนะเนี่ย
ไอ้ช่างใหญ่ช่างใหญ่ ไอ้บ้า
อ้าว
ก็นี่ไงใหญ่
อ้าวอยู่นี่เอง
โอ้ต่อยตาเขียวเลย
ตลาดมืดก็หาอะไรไม่เจอเลย
ทำไมอ่ะ
มันมืด
ไปนอกร้านไป เอาเดี๋ยว
พี่ไอหัวอ่านรุ่นเนี้ยที่ร้านผมมันไม่มีหรอกแล้วพี่เท่งเขาก็ไปหามาทุกที่แล้วอ่ะหาไงก็ไม่มี
ตลาดไทยเดินยังเนี่ยเงาะเงอะเต็มเลย
นี่ยังมันต้องมาหยอกกันเนี่ย คนกำลังเครียดอยู่ไอ้เฮียโซ่ลุกขึ้นมาทำไงเนี่ย
แย่จริงอ้าวอาเท่งกลับมาอยู่นี่แล้วแม่กลับมาไม่บอกด้วยว่าไปนั่งรออยู่แล้วนั่งนางอ้าวยิงเรียบร้อยสงสัยจะซ่อมเสร็จแล้วว่าก็อยากจะฟังผลงานเพลงนะว่ามันเป็นยังไงบ้างการซ่อมของช่างนี่เป็นยังไงอ่ะลองฟังเสียงดูหน่อยดีกว่า เดี๋ยว
พี่มีเสียงดังพอ
เฮ้ยที่ว่าเคยฟังมันไม่ใช่จังหวะนี่นะมันทำทำไม
ผม mix ใหม่ที่เฮียต้องการให้มันความเร็วมันเพิ่มลดอะไรน่ะผม mix ใหม่
เห็นไหมเสียงดีไหม
อ๋อสปีกที่ซ่อมแล้วเหรอ
เฮีย
แสดงว่ามันเป็นที่แผ่น
เป็นที่แผงเหรอ
ใช่
เป็นไปได้ว่าเพราะว่าแผงนี้มันเก่านางแล้ว แต่เป็นที่แผงโอ้ก็แล้วก็ตกดูแล้วแผงมันก็ไม่มีรออะไรนี่หว่า วันนี้จะละข้างบอกว่ามีแผงเหลืออีกแผงหนึ่ง <laughs> ฟังช่างใหญ่ซ่อมได้แล้วจะได้ฝากให้มันเพิ่มจะได้ขายเขาไปสักที
แผ่นเพลงอะไรนะเฮียจำได้ไหมชื่อเพลงอะไรอ่ะ
รู้สึกจะหมายของสุนทราภรณ์หรือไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน
สุนทราภรณ์เฮ้ย มีสุนทราภรณ์ไหม
จะบ้าเหรอนี่ฟังเพลงวัยรุ่นนะเนี่ย
อาเท่ง
ครับ
เอ้ยแผงวัวหายไปไหนหมดว่าที่ว่าเก็บไว้อ่ะในกล่องอ่ะ
อาจารย์ ไม่รู้เฮียนะ
อ๋อ โอ้นึกออกแล้วโอ้จำได้ว่ามีแผงข้างล่างแผงเดียวส่วนอันที่เหลือเนี่ยอ้วขายเข้าไปกล่องแล้ว ว้า
เดี๋ยวรีบไปซ่อม
ต่อเวลาได้ครับ
เฮียถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเครื่องไปลองที่บ้านนะ
ยายพังแล้วเว้ย
ครับครับ พี่โน้ไปเร็ว
โอ้ย
เย้ โอ้ยนึกว่ายุงตัวใหญ่ โอ้โหนึกว่ายุงตัวใหญ่อะสิ
โอ้ยพ่อฉีดแล้วจริงจังเนี่ยนี่ฉีดไปรอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเพิ่งฉีดครั้งเดียวนี่เองแหมอ๋อเดี๋ยวฉีดข้างบนก่อนยังไม่ได้ฉีดเลย
เอาพ่อ ข้างบนแล้วฉีดแล้ว
ยังไม่ได้ฉีดฉีดแต่ข้างล่าง
เอ้ย ดังแล้วนี่ว่าพี่
แล้วจะหันมาทำไมลำโพงเนี่ย
ดังแล้วดังแล้ว
เที่ยวทำไมดึกๆอย่างเงี้ยมันไม่ปลอดภัยรู้ก็รู้ซอยนี้มันเปลี่ยว นี่ที่หลังอะนะ รู้ว่าจะเที่ยวกลับให้มันหัวค่ำหน่อยรู้ก็รู้ซอยนี้มันเปลี่ยวโจรโรคจิตมันเยอะเอาส่งแค่นี้แหละไปกลับบ้าน รู้ก็รู้ว่าพ่อแม่หวงยังเที่ยวดึกๆดื่นๆอ้าวพี่เท่งสวัสดี
เดี๋ยว ร้อนนะเนี่ย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวซื้อใหม่ๆมันก็ร้อนนะสิ
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
ซื้อมาฝากนะเนี่ย
เอาจานนี่เอาจานนี่
เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนพี่
ไปล้างมือนี่เท่งเท่งไปเอาชามเชิญมาใส่ก๋วยเตี๋ยวให้เรียบร้อย มาวางอะไรเกะกะตรงนี้วะเนี่ย เอาให้วัดให้มันเรียบร้อยหน่อย โอ้โหดีนะเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ย อ้าวพังนี่หว่า
ไอ้เนี่ยลุง
เฮ้ยพี่โหนง
อะไรเนี่ย
พี่โหนงรู้ซ่อมแทบตายเนี่ยอะไรมันหายากด้วยเนี่ย
ไอตัวทำลายไม่น่าเกิดมาร่วมโลกไอขยะมนุษย์
ผมผิดอะไรล่ะพี่เท่ง
โอ้ผิดอะไรเนี่ยเอาหมดแล้ว
โอ้ยไอ้เลวไอ้ไม่ใช่มนุษย์ไอ้เอเลี่ยน
อันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยฮะแล้วของ โอ้ย
ก็ ดิบ อันนี้มันก็ไม่เป็นไรนี่พี่เท่ง
ไม่เป็นไรบ้าบออะไรอ่ะของไม่ได้ของราคาถูกเป็นของเก่าของแพงโอ้แล้วมาตัดหูต้มยำกินเลย
ผมผิดตรงไหนอะ
ผิดตรงนี้แหละ
ผมอยากให้กินกันดีๆมันพังมันก็พังไม่หมดอะเหลือเนี่ย หวังดีนะเนี่ย
หวังดีบ้าบออะไร
มันก็ดังเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นผมคิดออกแล้ว ไอ้เครื่องอย่างเงี้ยไอ้เฮียที่หน้าปากซอยอ่ะเขามีอยู่เครื่องนึง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราจะไปเอาไอ้เครื่องนี้มาได้ยังไงอะพี่
อย่าบอกนะว่าจะให้ไปขโมยของเขามาไม่เอานะนี่แล้วบ้านนั้นหมาดุด้วยตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
นี่อย่าเอาหมามาอ้างไอ้นงพี่ในทั้งชีวิตนักเลงตัวใหญ่ก็ปราบมาแล้วเสือเดินมานี่พี่มือเปล่าก็จับเป็นๆมาแล้ว
เสือป้านั่นมันแมวแมวตัวใหญ่
เสือ
แมวปลาเซีย เสืออะไรรู้จักเสืออะไรบ้างมึงอ่ะ
พี่ชีวิตพี่เคยวิ่งแข่งกับเสือชีต้ามาแล้ว
อุ้ยตายรู้จักเสือซีต้า
นี่โดยเฉพาะไอ้เรื่องนี้นะเองทำเนี่ยเองต้องรับผิดชอบ
มันพังตรงไหนอะไม่รู้ละถ้าจะให้ไปลักขโมยยังไงก็ต้องไปด้วยกันไม่งั้นผมก็ไม่ยอมหรอกหมาตัวใหญ่เนี่ย
เอาละสิครับเรื่องชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วสุดท้ายเฮียสงจะได้เครื่องไปขายทันเวลาหรือไม่ชมกันช่วงหน้าครับ